สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม พบเจอกันทุกๆวันแบบนี้กับรายการที่มีสาระที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผ่านทางช่อง YouTube สาเหตุที่เงินชราภาพไม่เท่ากัน เงินบำเหน็จทำไมไม่เท่ากันเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทำไมไม่เท่ากัน เรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม ผู้ที่ใช้แรงงานต้องรู้ต้องทราบ หากว่าด้วยเรื่องของเงินชราภาพแล้วผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ก็ย่อมให้ความสนใจ เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม ซึ่งทุกคนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนก็ตาม ตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป มีเงินเก็บออมเป็นเงินกรณีชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนบำเหน็จ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ผู้ประกันตนจะได้รับเงินกรณีชราภาพจากสำนักงานประกันสังคมคืนอย่างแน่นอน สำหรับประเด็นที่หลายคนสงสัยเรื่องทำไมเงินชราภาพบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ บำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ผู้ประกันตนแต่ละคนแต่ละท่าน ได้ไม่เท่ากัน เรามาไขข้อสงสัยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขออธิบายเรื่องของเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพกันก่อนนะครับ ซึ่งเงินชราภาพเงินก้อนบำเหน็จจะคืนให้กับผู้ประกันตนเป็นเงินก้อนเท่านั้นโดยคืนให้กับผู้ประกันตนทั้งสามส่วน ได้แก่ส่วนที่หนึ่งเป็นเงินสะสมที่ฝ่ายบุคคลหักนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือน นะครับส่วนที่สองเป็นเงินสมทบที่ทางบริษัท ทางนายจ้างสมทบให้กับผู้ประกันตนอีกหนึ่งส่วนเท่ากับเงินสะสมของผู้ประกันตนทุกๆเดือนเช่นกัน และส่วนที่สามเป็นเงินสมทบจากทางรัฐบาลตามที่รัฐบาลกำหนด เงินชราภาพบำเหน็จเงินก้อนนี้ผู้ประกันตนจะต้องส่งเงินสมทบไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวด ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องกันก็ตาม เว้นช่วงส่งเงินสมทบก็ตามหยุดส่งชั่วขณะก็ตาม และกลับเข้ามาทำงานใหม่กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนใหม่ส่งเงินสมทบใหม่ก็ตาม จะได้รับคืนก็ต่อเมื่อมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์และไม่ได้เป็นผู้ประกันตนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้ว หากสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก่อนที่จะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ผู้ประกันตนก็จะต้องรอให้มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก่อนถึงจะไปขอรับเงินกรณีชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ นะครับ ไม่สามารถขอเบิกเงินก้อนบำเหน็จ เงินชราภาพตรงนี้ได้ก่อน นะครับ ต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเท่านั้น ส่วนสำหรับเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพแต่ละท่านแต่ละคนได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เท่ากันนั่นเอง ซึ่งตามกฎหมายประกันสังคมกำหนดเงินประกันสังคมขั้นต่ำ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท และขั้นสูงสุด ไม่เกินเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เงินบำเหน็จไม่เท่ากันก็เพราะว่าเงินเดือนของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เท่ากัน ขออธิบายแล้วก็ขอยกตัวอย่าง เช่นนายกมีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท นายกจะมีเงินเก็บออมชราภาพบำเหน็จต่อเดือนเท่ากับ สามร้อย บาท ที่ฝ่ายบุคคลหักสะสมนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม นายกยังมีเงินนายจ้างสมทบอีกหนึ่งส่วนเท่ากับ สามร้อย บาทต่อเดือน รวมแล้วนายกมีเงินเก็บออมชราภาพเป็นเงินบำเหน็จต่อเดือนเท่ากับ หกร้อย บาทต่อเดือน หรือมีมีเงินเก็บออมเป็นเงินบำเหน็จต่อปี เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปี ขอยกตัวอย่างนายขอ มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นายขอจะมีเงินเก็บออมบำเหน็จเก็บแต่ละเดือน นะครับในส่วน ของผู้ประกันตนที่ส่งสะสมทุกๆเดือน สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่พัน อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และนายจ้าง บริษัทสมทบอีกหนึ่งส่วนเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมแล้วนายขอมีเงินเก็บชราภาพเป็นเงินบำเหน็จเท่ากับ เก้าร้อย บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บต่อปีเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อปีเลยทีเดียวเช่นกัน ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง นายคอ มีเงินเดือน สองหมื่น บาทต่อเดือน นายคอจะมีเงินเก็บออมต่อเดือน เก้าร้อย บาทเท่ากับนายขอ เพราะว่านายขอมีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประกันสังคมก็จะคิดฐานเงินเดือนเพดานไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และอีกหนึ่งกรณี ที่เป็นเงินบำเหน็จไม่เท่ากัน ก็มาจากสาเหตุงวดเงินสมทบไม่เท่ากันนั่นเอง ยกตัวอย่าง นายกนายขอมีเงินเดือนเท่ากันเท่ากับ สองหมื่น บาทต่อเดือน มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์พร้อมกัน แล้วก็สิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตนพร้อมกันอีกต่างหาก เวลาขอคืนเงินชราภาพนะครับ นายก ได้เงินบำเหน็จมากกว่านายขอ ทำไมนายกได้เงินบำเหน็จเยอะกว่ามากกว่านายขอ ทั้งที่เงินเดือนเท่ากัน ก็เพราะว่านายกมีงวดการส่งเงินสมทบมากกว่านายขอเป็นต้นนะครับ น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ สาเหตุที่เงินบำเหน็จไม่เท่ากัน มาจากอะไร ส่วนสำหรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ผู้ประกันตนจะได้รับตลอดชีวิต บางคนก็ทำงานพร้อมกัน มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์พร้อมกัน พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนพร้อมกัน แต่ทำไมเวลารับเงินชราภาพบำนาญชราภาพรายเดือน ได้เงินบำนาญชราภาพรายเดือนไม่เท่ากัน ก็เป็นประเด็นที่หลายคนหลายท่านนะครับ มีคำถามเข้ามาแล้วก็สงสัย ซึ่งขอตอบคำถามแล้วก็หายข้อสงสัยดังต่อไปนี้ สาเหตุที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพไม่เท่ากัน ก็มาจากเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของแต่ละท่านแต่ละคน ไม่เท่ากันนั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าจะทำงานพร้อมกันเกษียณพร้อมกันก็ตาม ขออธิบายขอยกตัวอย่างกรณีที่หนึ่ง กรณีที่ส่งเงินสมทบเท่ากัน ส่งเงินสมทบเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ งวด หรือเท่ากับ ยี่สิบ ปี การคิดเงินชราภาพจะคิดที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ เมื่อมีการคำนวณเงินบำนาญชราภาพรายเดือน นายกได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนมากกว่านายขอ สาเหตุที่นายกได้รับมากกว่านายขอ ก็เพราะว่านะครับ นายกได้รับเงินบำนาญชราภาพมากกว่า ก็เพราะว่านายกมีเงินเดือน สองหมื่น บาทนั่นเอง จะได้รับเงินบำนาญต่อเดือน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน ทีนี้ส่วนของนายขอถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบ สองร้อยสี่สิบ งวด หรือคิดจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับนายกก็ตาม นายขอมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย น้อยกว่านายกเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท นายขอก็จะได้รับเงินชราภาพต่อเดือน เท่ากับเดือนละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ขึ้นอยู่กับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายกันนะครับ นายกนายขอมีเงินเดือนเฉลี่ยไม่เท่ากันนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนงวดเงินสมทบเท่ากันก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างกรณีที่สอง เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากัน แต่งวดเงินสมทบไม่เท่ากัน ก็จะทำให้เงินบำนาญชราภาพรายเดือนไม่เท่ากันเช่นกัน นะครับกรณีที่สามเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าบวกรวมกับเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ก็จะทำให้เงินบำนาญแต่ละเดือนไม่เท่ากันเช่นกันนะครับ โดยสรุปแล้วปัจจัยที่ทำให้ เงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จชราภาพเป็นเงินก้อน ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพเป็นเงินรายเดือนตลอดชีวิต ไม่เท่ากันนั้นมาจากปัจจัยเงินเดือน เงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย งวดเงินสมทบที่ส่งเข้ากองทุนประกันสังคมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ